สวัสดีครับทุกคนอยู่กันในเกม Dead by Daylight นั่นเองอยู่กันใน map โรงเรียนอนุบาลแบ็คแฮมนะครับทุกคนจู้ฮู้ก่อนจะไปรับชมก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดติดตามมันด้วยนะ กฎของเกมมีอยู่ว่าเราต้องปั่นไฟให้ครบห้าเครื่องนะครับทุกคนแล้วจะมีฆาตกรมาคอยวิ่งตามเราไม่ให้เราปั่นไฟได้สำเร็จนะ โอเคเราเริ่มปั่นไฟกันเลยดีกว่า ฆาตกรตัวอะไรก็ยังไม่รู้เลยแต่ก็มาแล้วไง มาแล้ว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 ตัวอะไรแล้วเนี่ย หมายก้อนแล้วไง เฮ้ยชักกี้ หมายก็เจอเลยมาถึงก็เจอเลย เฮ้ยมุดไม้เปล่า โอเคตาบอดไปครับอุ้ยไม่ได้ตาบอดไม่ได้โอ้โหตัวเล็กเกินโดนแล้วไงหนึ่งแผลต้องโดนโดนแน่ๆโอ้โหโดนแล้วหนึ่งแผลโอเคครับน้องทางนี้ มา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  อุ้ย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 เข้าโหมดเข้าโหมดเข้าโหมดตันไปก่อนหนึ่ง step ตันไปก่อนยังไงครับส่องไฟครับ ตัวมันเล็กเกินครับผมตาบอดแล้วครับปู๊มาเลยมาเลยมาเลยหนูนเข้าทางนี้นะยังไงยังไงวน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 พับไปก่อนพับไปก่อน กระทืบไหม ไม่กระทืบซะด้วย คงจะเหนื่อยการกระทืบ ยังไงยังไงต้องกระทืบอยู่ดีนะครับน้องตาบอดไปครับ มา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 ทางไหนต่อทางนี้ละกันตรงนี้ต่อเลยต่อเนื่องมาน้องไม่ไล่แล้วโอ้โหเปลี่ยนเป้าหมายเลยทีเดียวเชียวโอเครู้เรื่องเราไปปั่นไฟดีกว่านะครับ เมื่อกี้ปั่นไฟได้เยอะเหมือนกันนะ แต่น่าจะมีเพื่อนอยู่แถวนี้เราให้เพื่อนฮิวให้กันดีกว่านะครับ ชุบชุบชุบมีเพื่อนปั่นอยู่ข้างบนแน่นอนได้ยินเสียง ยังไงก็ต้องปั่นอยู่ข้างบนแน่นอนฮู้ น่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 อุ้ยชึบเข้าตู้กระโดดเรียก มีการเรียกฮิวหน่อยครับขอบคุณครับผม แต่ก็ไม่มานะฆาตกรคงไม่มาหรอกดูจากทรงแล้ว คงไม่มา เฮ้ย โอเคเสร็จหนึ่งเครื่อง เหลือสี่เครื่องครับผม เราต้องปั่นไฟให้ครบห้าเครื่องนะครับแล้วก็เปิดประตูทางออกออกกันเลย แล้วระหว่างนี้ฆาตกรก็จะคอยตามเราไม่ให้เราปั่นไฟได้สำเร็จ เราต้องไปตามหาเครื่องปั่นไฟแล้วล่ะ ฆาตกรปิงนิดหน่อยนะทุกคน อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน อยากไปจุกเลยจริงๆเชียว เสียงเราวิ่งนี่ว่านึกว่าเสียงฆาตกรวิ่งอยู่ข้างๆเฮ้ย มีเสียงอยู่ตรงนี้ เฮ้ยตรงนี้เลย เฮ้ยกรีดร้อง เฮ้ยเปลี่ยนเป้าหมาย เปลี่ยนเป้าหมายแล้วไง เอาแล้วไงเอาแล้วไงเอาแล้วไงจุกตรงนี้จุกตรงนี้ กระทืบ มันกระทืบแล้วไงต่อครับ งงงงมาเล่นกับพี่ตรงนี้น้องมาเลย อู้หู ฮะแน่ไล่ไหมไล่ไหมไล่ไหมโอ้ยไปไล่เพื่อนแล้วเปลี่ยนเป้าหมาย เพื่อนโดนเลยโอ้โหแย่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 ยังไงครับไล่ต่อไล่ต่อ มาน้องไล่ก็โดนนะไม่โดน ไม่โดนนะครับไม่โดนนะครับ ยังไงยังไงอันแน่ตามซะด้วยโอเครู้เรื่องรู้เรื่องครับ รู้เรื่องครับไม้ต้องพับแล้วครับผม นี่ไงเอาไม้ไปก่อนน้องตาบอดไปหุ้ยชึบกลับไป กลับไปได้ไง อุ้มไหมอุ้มไหมอ้าวเพื่อนมีลูกเองซะด้วย work เลยแบบนี้ เดี๋ยวเราตาม support เราตาม support ดูอยู่ไกลๆดูอยู่ไกลๆครับยังห่วงห่วงโอเคโอเคยังไงยังไงตามดูครับตามดูครับ เฮ้ยตรงนี้เลยสวย ตาบอดนะถ้าอุ้มอ่ะอ้าว เรียบร้อยเรียบร้อยตาบอดมันเจ็บลึกเข้าไปในซวงเจ็บลึกเข้าไปในใจเลยทีนี้ไม่รู้จะทำยังไงดี ไล่ต่อดีไหมหรือ เอ เอฟ เค ดีนะ งงงงงง ไม่ไล่ต่อเลยทีนี้สับสนเลย เวรแล้วไง ทำอะไรลงไปเนี่ยเราเราทำอะไรลงไปเนี่ยโอ้โหแย่เลย ไม่ไล่เลยทีเดียวเชียว มาหิวครับเพื่อนหิวให้ครับ หิวให้ครับผม โอเคสวยงาม เฮ้ยเสียงใครวิ่งวะ อ๋อเสียงน้ำ ตกใจหมดเลยนึกว่าได้ยินเสียงคนวิ่ง เหมือนจะมาเครื่องบ้านเล็กหรือเปล่าเนี่ย มีตรงนี้มีเครื่องเดี๋ยวเราปั่นไฟกับเพื่อนดีกว่านะครับ ชึบ skill check รัวๆปั่นไฟกัน โอ้ล้มแล้วหนึ่งคนคอเด็ดรู้เรื่อง โอเค อุ้มแล้วด้วยสวยงาม ปึ๊บ ปั่นไฟปั่นไฟปั่นไฟ เดี๋ยวเหมือนจะมีเสาขาวหรือเปล่าไม่แน่ใจนะทุกคน ต้องรอลุ้นดู เสาขาวคือทำให้เครื่องระเบิดนะครับตอนแขวนเอาแล้วเพื่อนหลุดได้ไง งง งงเลยฆาตกรไม่ช้ำ น่าจะเจ็บลึกเข้าไปในซวงนะ โอ้ตีได้อีกแล้ว เอาไปหนึ่งเครื่องนะครับทุกคน เครื่องจะเสร็จในอีกห้า สี่ สาม แล้วก็สอง เฮ้ย เฮ้ยรัวๆมี perk ซาดาโกะ my god โอ้โหล่วง ขอโทษครับเพื่อน ขอโทษครับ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  รู้เรื่องเลยแบบนี้รู้เรื่องเลย เพื่อนรอปั่นเครื่องนี้กันเพื่อนแป๊บเดียวเท่านั้นเองแป๊บเดียวเท่านั้นเองแป๊บเดียวแหละ เฮ้ยเฮ้ยนี่ไงมาแล้ว ล้มๆแล้วก็ตีตีอยู่คนเดียวคนเดิมด้วย คืออะไร ไปดูเหตุการณ์กันดีกว่าต้องไปดูใกล้ๆสัมผัสเองสิบปากว่าไม่เท่าสัมผัสนะครับ เฮ้ยมาตรงนี้ เวรแล้ว พาไปก่อนพาไปก่อนเห็นไฟนะน้องพี่เห็นไฟแล้วล่ะ ตาบอดไปน้องวู้ฮู้ ไหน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 ทางไหนทางไหนทางไหนทางนี้แล้วกันนะ วิชึบมาเข้านี่ก่อนเลยครับไม่ไล่แล้ว มันคืออะไร มันคืออะไรนี่ ไม่ไล่แล้วซะด้วย ว้าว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 ยังไงต่อดีละเนี่ย ไม่ไล่เราซะด้วยแบบนี้หาเครื่องปั่นไฟกันดีกว่าเครื่องปั่นไฟน่าจะอยู่แถวนี้นะ รู้สึกเหมือนจะใช่เลยเพื่อนกระโดดตู้ออกตู้รัวๆคนดีคนเดิม เพิ่มเติมคือขี้เกียจปั่นไฟแต่กระโดดตู้รัวๆย่อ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 สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับเพื่อนไปดีกว่าเรา เดี๋ยวเวลาไปจุกแล้วฆาตกรก็ไม่ไล่ใครเลย สงสัยจะเจ็บลึกเข้าไปในซวงเจ็บเข้าไปในใจลึกๆบาดลึกเลยทีนี้ ไม่รู้จะทำยังไงดีกับไอเด็กนี่ เวลาไงอยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน อีกเครื่องหนึ่งอยู่ไหน อึบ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  หาเครื่องปั่นไฟน่าจะมีอยู่หนึ่งเครื่องข้างล่างนี้นะ ดูจากทรงแล้วน่าจะมีแต่ยังไม่มีคนปั่นแน่นอน ถูกต้องโอเคเราปั่นไฟเครื่องนี้กันดีกว่า ปั่นไฟกันเลยวู้ฮู้ ฆาตกรก็ยังไม่ไล่ใครเลยเนี่ยสงสัย เอ เอฟ เค ไปแล้วล่ะดูจากทรงแล้ว น่าจะไม่ไล่ใครต่อแล้วอะ มันเจ็บลึกเข้าไปในซวงสี่เครื่องยังแขวนใครไม่ได้เลยมันเจ็บผมเข้าใจครับเพื่อน โอเค skill check สามร้อยรัวๆครับ ต่อเนื่องต่อเนื่องเฮ้ยไล่แล้วเริ่มไล่แล้วดูจากซ้ายนะครับขาแมงมุมกระดิกแล้วคือโดนไล่อยู่นะครับถ้ามันกระดิกแบบนี้ โอเคโอเคแล้วก็เปลี่ยนเป้าหมายด้วย ไม่ไล่ต่อซะด้วย เราปั่นไฟยาวๆแล้วกัน เฮ้ยแต่เสียงมาแล้ว เสียงมันจะมาเครื่องนี้เลย โอ้ สงสัยงอนที่โดนไฟฉายแน่นอนเลยดูจากทรงแล้ว เฮ้ยเสียงใครวิ่ง ตกใจหมดเสียงน้ำ โอ้โหตรงนี้น้ำรั่วเนี่ยต้องหาอะไรมาป่าเนี่ย เฮ้ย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 ทำไมรอยเท้ามันตรงมาหาเราวะ ตกใจหมดเลยนะเนี่ย โอเคโอเค เพื่อนแกะโทเทม รู้เรื่องได้หนึ่งเครื่องนะเนี่ยเพื่อน ดูจากทรงแล้วเสียงมาแล้วไง เสียงมาแล้วไง อ่ะ เวแล้ว มาหรือเปล่ามาหรือเปล่า มาหรือเปล่าถ้ามาก็โดนตันนะน้องเข้าตรงนี้โดนตันเลยนะ โดนตันเลยนะโดนนะโดนนะ เพื่อน body block เพื่อน มาแล้วเออสวยเพื่อน สวยครับ ให้มาไล่เพื่อนไป เฮ้ยมาไล่เรา เวลาเครื่องจะเสร็จอยู่แล้วเชียว ไปก่อนนะครับไปก่อนนะครับดูก่อนมาเปล่า ไม่มาซะด้วยโอเครู้เรื่องกระทืบไม้แน่นอน ไม่น่าจะกระทืบเครื่องเราไปปั่นต่อให้เสร็จดีกว่านะ ดูจากทรงแล้วน่าจะปั่นต่อได้แล้วเนี่ย โอเคไปแล้วฆาตกรไปแล้วโอเคครับเราปั่นไฟกันต่อเลยดีกว่า มี perk ซาดาโกะทำให้ปั่นไฟยากขึ้นอ่ะ แต่ตอนนี้หายไปแล้วสวยงามมาก ชุดคือจะเสร็จในอีกสาม สอง หนึ่งเสร็จแล้ววู้ฮู้เพื่อนมีอะดรีนาลีนซะด้วยโอ้โหหมายก้อนแล้วไง ไม่ได้ใช้อะดรีนาลีนเลยนะ พอฆาตกรเฝ้าอยู่แถวนี้ ยังไงยังไงยังไงอุ้มไหมอุ้มไหมอ้าวอุ้มอย่างนี้ อุ้มอย่างนี้ก็โดนดิโอ้โหไม่โอ้ไฟฉายหมดพอดีโอ้โห นิดเดียวเองอะเกือบได้แล้วไหมล่ะเฮ้ยติดโนวันซะด้วยขายแมงมุมตัวเรา หมายก้อนแล้วไง หมายก้อนแล้วไปหาเปิดประตูออกเลยดีกว่านะครับไม่ช่วยใครทั้งสิ้นครับผม เป็นคนไม่มีน้ำใจนะครับเฮ้ยลงมาแล้ว เฮ้ย เฮ้ยตามล่า เฮ้ย ยังไงมาน้องตรงนี้ข้างใต้นี้ครับข้างใต้นี้มาเล่นกันครับ มาครับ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  วนครับวนครับวนก่อนครับ งงเลยทีนี้งงว่าเราไปไหนแล้ววะไอเด็กนี่ขึ้นไปข้างบนหรือเปล่าวะ งงงงเลยทีนี้สับสนเลย สับสนเลยเขาช่วยกันแล้วนะข้างบน เราไปดูประตูทางออกดีกว่าประตูอยู่ไหนแล้วเนี่ยเฮ้ยเพื่อนเปิดแล้ว ตรงไหนตรงไหนตรงไหนตรงนู้นหรือเปล่า ใช่ปะวะไปดูก่อนดีกว่าเผื่อใช่ หรือว่าไปทางอื่นดีกว่าฆาตกรอยู่ทางนั้นน่ะ ติดโนวันอีกแล้วเวน เวนแล้วไงเวนแล้วไงเวนแล้วไง ออกไปแล้วหนึ่งคนครับ เราก็ออกเลยดีกว่าครับผม ไปกันเลยนะครับโอ้โหในที่สุดเราก็รอดจนได้โอเคนะครับทุกคนอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดติดตามแล้วเจอกันครับบ๊ายบายฟิว